สวัสดีค่ะ มาพบกับ kru champ กับการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม นะคะ วันนี้ kru champ มีกิจกรรมที่จะให้นักเรียนมาทดลองกันค่ะ นั่นก็คือเราจะศึกษากันว่าลมเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ
ซึ่งจะอยู่ในมาตรฐาน ว สามจุดสอง เข้าใจองค์ประกอบและความสัมพันธ์ของระบบโลก กระบวนการเปลี่ยนแปลงภายในโลกและบนผิวโลก ธรณีพิบัติภัย กระบวนการเปลี่ยนแปลงลมฟ้าอากาศและภูมิอากาศโลก รวมทั้งผลต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ตัวชี้วัด ว สามจุดสอง ป สามทับสาม อธิบายการเกิดลมจากหลักฐานเชิงประจักษ์
วันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรมลมเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกิจกรรมมีดังนี้ค่ะ ขวดน้ำพลาสติก ซึ่งเป็นขวดที่มีขนาดใหญ่ หนึ่ง ขวด และขวดที่มีขนาดเล็ก หนึ่ง ขวดนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นเครื่องมือที่ใช้วัดอุณหภูมิ นั่นก็คือเทอร์โมมิเตอร์นั่นเองค่ะ ถัดไปนะคะ เป็นกรรไกร แล้วก็คัตเตอร์ค่ะ ลำดับต่อไปก็คือ ธูปนะคะ แล้วก็เทียนไขค่ะ สุดท้ายเลย เป็นไฟแช็กค่ะ เราสามารถใช้ไม้ขีดแทนไฟแช็กก็ได้นะคะ อุปกรณ์เราครบแล้ว งั้นเราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะตัดก้นขวดพลาสติกทั้งใบใหญ่แล้วก็ใบเล็กเลยนะคะ โดยใช้คัตเตอร์แล้วก็กรรไกรค่ะ ในขั้นตอนนี้นักเรียนก็ต้องระมัดระวังในการตัดนะคะ เพราะว่ามันเป็นของมีคมอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ เราก็จะตัดก้นขวดพลาสติกก่อนเลยค่ะ ตัดกันเลย ก็ใช้ กรรไกรตกแต่ง ให้มันเสมอกัน จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ทั้ง ขวดใหญ่แล้วก็ขวดเล็กเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะให้เจาะ ขวดพลาสติกใบใหญ่นะคะ เพื่อที่จะให้ปากขวดใบเล็กมันเสียบเข้าไปได้นะคะ ตรงนี้เราก็ต้อง ลองตั้งก่อนว่าตำแหน่งจะอยู่ที่ตรงไหนนะคะ อาจจะใช้ปากกาขีดไว้ก็ได้นะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งประมาณนี้นะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาตัดความสูงของเทียนให้เท่ากับปากความสูงของปากขวดนะคะ ถ้าเราวางแบบนี้นะคะ เวลาตั้ง เวลาตั้ง เทียนเราจะต้องสูง เท่ากับความสูงของปากขวดใบเล็กนะคะ เราก็จะตัดออกเนาะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วนักเรียนก็อาจจะหาที่วางเทียนนะคะ เพราะเราต้องตั้งเทียนในขวดอีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะประกอบแล้วได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำขวดใบใหญ่วางตั้งครอบเทียนไขที่ยังไม่ได้จุดไฟนะคะ โดยให้ไส้เทียนไขเนี่ยสูงเท่ากับปากขวดใบเล็กที่วางนอนอยู่ตามแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะเริ่มทดลองโดยการวัดอุณหภูมิของอากาศเหนือปากขวดแนวตั้งแล้วก็ปลายขวดแนวนอนค่ะ แล้วก็บันทึกผลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาวัดอุณหภูมิของปลายขวดแนวนอนก่อนนะคะ โดยการใช้เทอร์โมมิเตอร์แบบนี้นะคะ เราก็จะวัดอุณหภูมิ ตอนนี้อุณหภูมิที่อ่านได้ก็คือเท่ากับ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส เราก็จะจดบันทึกไว้นะคะ อีกบริเวณหนึ่งที่เราต้องการวัดอุณหภูมิก็คือปลายขวดแนวตั้งคือบริเวณนี้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็วัดอุณหภูมิแล้วก็อ่านอุณหภูมินะคะ ก็จะได้ ยี่สิบหก องศาเซลเซียสเช่นกันค่ะ สรุปแล้วตรงนี้ก็คืออุณหภูมิห้องของเรานั่นเอง เพราะว่าเรายังไม่ได้มีการจุดเทียนไขนะคะ นักเรียนก็บันทึกผลการทดลองไว้นะคะ ว่าเราวัดอุณหภูมิได้เท่าไหร่ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะจุดธูปนะคะ แล้วก็ดับเพื่อให้เกิดควันค่ะเมื่อธูปติดแล้วเราก็ดับนะคะ ดับธูปนะคะ ค่ะ แล้วก็ให้นำธูปเนี่ยไปจ่อที่ปลายขวดแนวนอนนะคะ ปลายขวดแนวนอน นักเรียนสังเกตควันที่เกิดขึ้น ควันเป็นยังไงคะ สังเกตควัน ตอนนี้ก็คือควันธูปลอยตัวสูงขึ้น ถูกไหมคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปเราก็จะจุดเทียนไขนะคะ เราก็วัดอุณหภูมิอีกครั้งหนึ่งทั้งบริเวณปลายขวดแนวนอนแล้วก็ปากขวดแนวตั้งนะคะ kru champ ก็จะจุดเทียนนะคะ แล้วก็ครอบไว้เหมือนเดิม เราใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิกันค่ะตอนนี้นะคะ อุณหภูมิปลายขวดแนวนอนอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ นักเรียนก็จดบันทึกไว้ ส่วนปลายขวดแนวตั้ง นักเรียนว่าอุณหภูมิจะเท่ากันค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อุณหภูมิจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ อุณหภูมิจะสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ เราจะรอให้อุณหภูมิเนี่ยหยุดนิ่งก่อนนะคะ แล้วก็ถึงจะอ่านอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบห้า องศาเซลเซียสไปแล้วนะคะ ไปจนถึง หกสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ นักเรียนก็จดบันทึกไว้นะคะ ก็คือ หกสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะจากนั้นเราก็จะใช้ธูปนะคะ จ่อบริเวณเดิมก็คือปลายขวดแนวนอน แล้วนักเรียนสังเกตควันธูปนะคะ เมื่อกี้เราจ่อไปแล้วครั้งหนึ่งก่อนจุดเทียนไข ตอนนี้หลังจุดเทียนไขนะคะ ดูซิว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เหมือนหรือแตกต่างกันคะเห็นไหมคะตอนนี้ควันธูปมีการเปลี่ยนแปลงก็คือ ควันธูปเนี่ยมันจะลอยจากปลายขวดแนวนอนนะคะ เข้าไปในขวดแนวตั้งก็คือเข้าไปหาเทียนนั่นเองนักเรียนเห็นไหมคะ ตอนนี้มีควันเกิดขึ้นนะคะ เห็นไหมเอ่ย เรามาดูกันชัดๆนะคะว่าควัน ธูป มันจะลอยเข้าไปหา เทียนไขนะคะ เห็นไหมคะ นักเรียนสังเกตบริเวณปากขวดแนวนอนเห็นไหมเอ่ย มันจะมีควันพุ่งออกมาซึ่ง ควันนี้ก็คือมาจากปลายขวดแนวนอนนั่นเอง แล้วมันก็จะลอยตัวสูงขึ้น ด้านบนนะคะ นักเรียนเห็นชัดเจนไหมคะ ถ้าสังเกตตรงบริเวณปากขวดแนวนอนนักเรียนจะเห็นชัดมากเลย เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมคะ ควันมันก็จะ เคลื่อนที่เข้าหาเทียนนั่นเองค่ะ ให้ดูชัดๆนะคะ เห็นไหมเอ่ย หลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมลมเกิดขึ้นได้อย่างไรไปแล้วนะคะ เราก็จะมาสรุปความรู้ในการทำกิจกรรมกันค่ะ จากการทดลองนี้เราจะสังเกตสองอย่างนะคะ อันแรกก็คืออุณหภูมินั่นเอง โดยการใช้เทอร์โมมิเตอร์เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวัด อันที่สองก็คือการเคลื่อนที่ของควันธูปนะคะ เราจะสังเกตสองอย่างนี้ อันแรก ก่อนจุดเทียนไข จำได้ไหมคะ ก่อนจุดเทียนไขเราลองวัดอุณหภูมิ บริเวณที่หนึ่งก็คือปลายขวดแนวนอน กับบริเวณที่สองคือปากขวดแนวตั้ง นักเรียนจำได้ไหมคะว่าอุณหภูมิทั้งสองบริเวณนี้เป็นอย่างไรคะ ค่ะ ก่อนจุดเทียนไขอุณหภูมิทั้งสองบริเวณนี้จะเท่ากัน เพราะมันก็คืออุณหภูมิห้องนั่นเองนะคะ ส่วนเมื่อเราจุดเทียนไขแล้ว เราลองวัดอุณหภูมิทั้งสองบริเวณคือบริเวณที่หนึ่งและบริเวณที่สอง พบว่าอุณหภูมิทั้งสองบริเวณนี้มีความแตกต่างกันใช่ไหมคะ บริเวณที่สองจะมีอุณหภูมิสูงกว่าบริเวณที่หนึ่งค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของการสังเกตควันธูปนะคะ นักเรียนทราบไหมว่าทำไมกิจกรรมนี้จะต้องสังเกตควันธูป ในกิจกรรมนี้เราอยากรู้ว่าอากาศมันมีการเคลื่อนที่อย่างไรนะคะ แต่ว่าอากาศเนี่ยเราไม่สามารถมองเห็นได้ ก็เลยต้องใช้ควันธูปในการช่วยสังเกตการเคลื่อนที่ของอากาศนั่นเองค่ะ การเคลื่อนที่ของควันธูปก่อนจุดเทียนไข เราเอาธูปเนี่ยไปจ่อบริเวณหมายเลขหนึ่งก็คือปลายขวดแนวนอน ควันธูปจะมีการเคลื่อนที่อย่างไรคะ ควันธูปก็จะลอยตัวสูงขึ้นใช่ไหมคะ อ่า ควันธูปก็จะ ลอยตัวสูงขึ้นนั่นเอง ถ้าเกิดบริเวณไหนมีอุณหภูมิสูงอากาศก็จะลอยตัวสูงขึ้นนะคะ เมื่อเราจุดเทียนไขแล้วเราก็จะเอาธูปเนี่ยไปจ่อที่ปลายขวดแนวนอนก็คือในบริเวณที่หนึ่งแล้วก็สังเกตการเคลื่อนที่ของควันธูป มันจะเหมือนหรือแตกต่างกับ ก่อนจุดเทียนไขคะ มันจะแตกต่าง กับก่อนจุดเทียนไขใช่ไหมคะ ก็คือควันธูปมันจะเกิดการเคลื่อนที่นั่นเอง มันเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหน ควันธูปมันจะเคลื่อนที่เข้าไปหาเทียนค่ะ แบบนี้ จากที่นักเรียนเห็นการทดลองแล้ว ควันธูปมันจะเคลื่อนที่ไปหาขวดแนวตั้งนะคะ ก็คือเคลื่อนที่เข้าไปหาด้านที่มีเทียนนั่นเอง จากกิจกรรมลมเกิดขึ้นได้อย่างไร นักเรียนสามารถสรุปได้ไหมคะว่าลมเกิดขึ้นได้อย่างไร ลมก็คืออากาศที่มันเคลื่อนที่นั่นเอง อะไรเป็นตัวที่ทำให้อากาศเกิดการเคลื่อนที่คะ จากการทดลองนักเรียนจะเห็นว่าถ้าอุณหภูมิสองบริเวณมีความแตกต่างกัน ก็จะทำให้อากาศเกิดการเคลื่อนที่ใช่ไหมคะ ในการทดลองจะมีขวดอยู่สองขวด เป็นชุดการทดลองแบบนี้ เมื่อเราจุดเทียนไข อุณหภูมิสองบริเวณนี้จะมีความแตกต่างกัน อุณหภูมิบริเวณนี้จะสูงกว่านะคะ อุณหภูมิบริเวณนี้จะต่ำกว่า ในเมื่อสองบริเวณนี้มีอุณหภูมิแตกต่างกัน ก็จะทำให้อากาศเกิดการเคลื่อนที่ โดยอากาศจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำไปบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่าแบบนี้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า อุณหภูมิสูงเนี่ยอากาศจะลอยตัวสูงขึ้น ทำให้อากาศที่อยู่รอบๆเนี่ย เกิดการไหลเข้ามาแทนที่ นะคะ ซึ่งการเคลื่อนที่ของอากาศในแนวระดับหรือในแนวราบนะคะ ก็คือลมนั่นเอง ทีนี้นักเรียนอาจจะเคยได้ยินคำว่าความกดอากาศ ความกดอากาศคืออะไร ความกดอากาศก็คือน้ำหนักของอากาศที่กดทับบริเวณใดบริเวณหนึ่งนะคะ ซึ่งถ้าเกิดบริเวณไหนมีอุณหภูมิสูงเนี่ย อากาศก็จะลอยตัวสูงขึ้น อากาศจะเบาและลอยตัวสูงขึ้น บริเวณตรงนั้นจะมีความกดอากาศต่ำ แต่ถ้าบริเวณใดมีอุณหภูมิต่ำ บริเวณนั้นจะมีความกดอากาศสูงนะคะ ดังนั้นการเกิดลมเราอาจจะพูดว่า ลมเกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศ จากบริเวณที่มีความกดอากาศสูง ไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำก็ได้ สรุปแล้วนะคะ ลมก็เกิดขึ้นจากบริเวณใกล้เคียงกันมีอุณหภูมิแตกต่างกัน โดยอากาศจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิสูง หรือเราอาจจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่า อากาศเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความกดอากาศสูง ไปยังบริเวณที่มีความกดอากาศต่ำนะคะ โดยที่อากาศเนี่ยจะเคลื่อนที่ในแนวราบ เราเรียกว่าการเกิดลมนั่นเองค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กิจกรรมไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ kru champ ก็ต้องลาไปก่อน หวังว่านักเรียนจะสนุกกับการเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ